ป้าจดสูตรอาหารทั้งหมดไว้ในซองนี้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะป้าแตน
ป้าฝากดูแลร้านนี้ต่อด้วยนะปีใหม่
ไม่ต้องห่วงนะคะป้าแตน หนูจะรักษามาตรฐานแล้วก็รสชาติอาหารไว้อย่างดีเลยค่ะ แล้วป้าแตนจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ป้าอยากไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่ต่างจังหวัดน่ะ คนแก่อย่างป้าแค่มีบ้านหลังเล็กๆมีสวนเอาไว้ปลูกผักหารายได้เล็กๆน้อยๆแค่นี้ป้าก็มีความสุขแล้ว
โห ฟังแค่นี้เนี่ยหนูก็มีความสุขตามเลยค่ะ
งั้นป้าไปก่อนนะ
ค่ะ เราก็จะมีความสุขในแบบของเราเหมือนกัน
โอ๊ย ทำไมแดดมันแรงขนาดนี้เนี่ย ผักจ้าผักสดๆจากสวนเลยจ้า ผักนะคะ
มะนาวขายยังไงเหรอคะป้า
ลูกละสิบบาทจ้ะ
โห ทำไมมันแพงจังเลยอะคะ
ก็ป้าปลูกเองกับมือเลยดูแลอย่างดีเลยนะจ๊ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็ปลูกเองกันทั้งนั้นแหละค่ะป้า
อะไรวะที่กรุงเทพเขาก็ขายราคานี้นี่ ลงทุนแรงไปตั้งเยอะ ขายได้กำไรไม่กี่บาทเอง แล้วฉันจะทำยังไงกับผักที่ขายไม่หมดดีล่ะเนี่ย
พี่คะเก็บตังค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ เป็นไงรสชาติพอจะสู้ป้าแตนได้ไหม
โอเคเลยหนูชอบดีนะที่พี่ปีใหม่มาเซ้งร้านต่อป้าแตนไม่งั้นนะต้องหาร้านประจำใหม่อีก ถึงจะไม่จัดจ้านเท่าแต่ก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
มีใครพูดถึงป้าแตหรือเปล่านะ
ป้าแตนกลับมาทำธุระเหรอคะ
เปล่าจ้ะแต่ป้าจะกลับมาขายตามสั่งเหมือนเดิม ป้าแตนตามสั่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมกลับมาแล้วจ้า เชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย โหยหนูไปทำอะไรมาเนี่ยสวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะ หนูคนนั้นน่ะป้าจำได้ว่าหนูชอบกินผัดพริกแกงไก่ใช่ไหมวันนี้ป้าจะทำให้พิเศษเลย
อืม อร่อยมากเลยค่ะป้า
อร่อยก็มาทานบ่อยๆนะอย่าลืมชวนเพื่อนมาด้วย
ได้เลยค่ะ
ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
โอ๊ย ทำขนาดนี้ละ ตั้งใจจะเปิดศึกกันชัด
เซ็งร้านขายสูตรให้คนอื่นแต่ตัวเองมาเปิดแข่งแย่งลูกค้าเนี่ยนะ
ยายมนุษย์ป้าหน้าไม่อาย
พวกแกใจเย็นๆ ยังไงป้าเขาก็แก่กว่าพวกเรานะ
แก่กว่าแล้วไงทำตัวแบบเนี้ยมันน่าเคารพไหมล่ะ
อุ๊ยตาย พากันเข้าร้านป้าแบบนี้ แล้วอีกร้านจะอยู่ยังไงล่ะ
อุ้ยแก อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แต่เขาทำไม่ดีกับแกก่อนนะปีใหม่
แล้วแกจะทำยังไงกับเขาล่ะ ไปบอกให้เขาเลิกขายเหรอ
โอ้ยหน้าหนาขนาดเนี้ยไม่ยอมเลิกหรอก
แล้วแกเอาไงต่อ
เรื่องค้าขายอ่ะมันห้ามกันไม่ได้หรอก มันเป็นสิทธิ์ของเขา
มันก็ใช่ทุกคนมีสิทธิ์แต่ก็ควรพกมารยาทติดตัวมาด้วยปะ
ฉันเข้าใจนะว่าพวกแกเป็นห่วงฉัน แต่แต่ละคนเขาก็โตมาสังคมคนละแบบ ได้รับการอบรมสั่งสอนไม่เท่ากันหรอก
เหมือนจะไม่แรง แต่เจ็บมาก
ฉันว่าฉันจะปรับปรุงสูตร สร้างจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่าง หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ลูกค้าเลือกเองแล้วกัน
ดีมากพวกฉันจะช่วยแกเอง
แหม ใจตรงกันเลยนะ
โหว่าจะใส่มาอวดซะหน่อยฉันช้าไปอีกแล้วสินะ
แน่นอนจ้ะ แล้วเป็นไงอ่ะ ใส่ดีไหม
เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม เหมือนซื้อในห้างเลย
โอเค มาแจกใบปลิวกันต่อเหอะ อาหารตามสั่งฟิวชั่นรวมมิตรไทยจีนฝรั่ง แวะมาลองชิมกันได้นะคะ นี่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
กินร้านไหนดีอ่ะ
อืมนั่นสิฉันเลือกไม่ถูกเลย
โปรโมชั่นวันนี้ ถ้าสั่งมักกะโรนีผัดขี้เมา ข้าวคอหมูย่างหม่าล่าลดทันทีห้าบาทเลยนะคะ
รถอ่ะ
โอ้ยเชิญค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ สนใจเป็นเมนูไหนดีคะ
อีวันนี้น่ากินมาก
อันนี้ตัวแดงเหรอ
อืม น่ากินนะ
อืม
หนูทราย วันนี้กินเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวป้าแถมไข่ดาวให้
ยินดีด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าทานครบหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
เอาใส่อย่างดิจะได้จับฉลากเพิ่ม
งั้นฉันเอาคอหมูย่างหม่าล่าเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ <laughs> ยินดีด้วยนะคะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะลูกค้าา
ปีใหม่เห็นหน้าป้านั้นไหมฉันว่าสะใจจริง
แมลงวันตอมผักยังเยอะกว่าลูกค้าร้านนั้นอีกอะ
ถ้าเป็นแบบนี้สักเดือนนะรับรองจอสละเอ็งแน่นอน
เพราะว่าร้านเรามันจอสละอึ้งมากจ้า
แต่ว่าฉันไม่เคยคิดจะแย่งลูกค้าจากร้านป้าเขาเลยนะ แค่อยากสร้างจุดเด่นให้ร้านตัวเองแค่นั้นเอง
ถามจริง แกไม่รู้สึกโกรธป้าบ้างเลยเหรอ
ไม่โกรธแล้วก็ไม่สนใจด้วย ต่างคนต่างอยู่นี่แหละดีที่สุด
แกทำแบบนี้ดีแล้วปีใหม่ รับบทนางเอกต่อไปนะ
ส่วนพวกฉันจะรับบทเป็นนางร้ายเอง
ร้านยังไม่เปิดค่ะ แต่ไปกินร้านตรงข้ามได้นะ เปิดแล้วค่ะ อร่อยเหมือนกัน เคยชิมหรือยังคะ ป้าแตนมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือป้าอยากมาขอโทษปีใหม่น่ะ
ขอโทษเรื่องเปิดร้านแข่ง
หรือขอโทษเรื่องแย่งลูกค้าดีคะ
แป้งพลอย
เรื่องนั้นป้าต้องขอโทษอยู่แล้ว แต่ป้าแค่อยากมาสารภาพผิด ที่ตรงนี้เคยเป็นของฉัน ฉันจะกลับมาทวงที่ของฉันคืน
แต่ว่าฉันไม่เคยคิดจะแย่งลูกค้าจากร้านป้าเขาเลยนะ แค่อยากสร้างจุดเด่นให้ร้านตัวเองแค่นั้นเอง
ถามจริง แกไม่รู้สึกโกรธป้าบ้างเลยเหรอ
ไม่โกรธแล้วก็ไม่สนใจด้วย ต่างคนต่างอยู่นี่แหละดีที่สุด
ป้าตั้งใจจะไปแอบฟังแผนการขายของปีใหม่เพื่อไปทำตาม
แล้วป้าจะมาสารภาพกับปีใหม่ทำไมคะ
ป้าละอายใจ ป้าทำกับปีใหม่ขนาดนี้แล้ว ปีใหม่ก็ยังไม่โกรธป้าเลย
หนูไม่รู้นะคะว่าทำไมป้าถึงทำแบบนี้ แต่หนูเชื่อว่าการที่เราพูดดีคิดดีทำดี จะทำให้เราได้ดีค่ะ
สาธุ
สาธุ
ป้าว่าจะขายวันนี้วันสุดท้ายแล้วล่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
ป้าจะไปขายที่อื่น
อ๋อ ค่ะ ฝีมือป้าแตนดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขายได้ค่ะ
ถ้าไม่ไปสร้างศัตรูกับใครก่อนนะคะ
แป้ง
ก็ฉันพูดจริงนี่
ป้าคงไม่กล้าทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ป้ายังอยากเป็นผู้ใหญ่ที่มีคนเคารพอยู่
งั้นพวกหนูก็ขอให้ป้าโชคดีนะคะ
ขอบใจพวกหนูมากนะ
พี่คะ
ปีใหม่ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันเอง
พี่นี่ดักมุกหนูหมด
พลอยแกเล่นอะไรเนี่ย
กะจะแกล้งบอกให้หมุนโต๊ะซะหน่อย
เก็บมุกนี้ไปเล่นกับป้าแตนเถอะ
พี่คะ เอาเหมือนเดิมสองที่ค่ะ
ได้ค่ะ นั่งรอก่อนเลยนะ
วันนี้หนูขอจับฉลากนะคะ เผื่อได้ส่วนลดอีก
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ